หกละ ชิม
ว่ามันไม่ไอ้นั่นเลยมันไม่แยกเป็นชั้นเลยอะ
เพราะมันไม่ใช่สดใช่ไหม
ไม่
อ่ะเราลงทุนกันซื้อมอคคาพอต <laughs> อ๋อมันเกี่ยวด้วยเหรอ
ฮะ
มันเกี่ยวด้วยเหรอถ้าถ้าไม่ใช่กาแฟสดมันมันจะไม่แยกชั้นเหรอ
ไอ้กาแฟนี่มันก็แยกมั้ง
มันทำยังไงอ่ะเจ๊ลองทำดู นี่ไงมันค่อยๆแยกหรือเปล่า อ่ะอุ้ยขอท้าภัย เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายตอนเจ๊แกเท ทำไมเขาทำแล้วแยกล่ะ เขามีอะไรกั้นไหม
ไม่มีอะไรกั้น
หรือว่ากุ้งใส่กาแฟเยอะไปหรืออย่างไร มือใหม่หัดทำค่ะ ตอนนี้เรากำลังคุยกันไปถึงการลงทุนจะซื้อ ที่บดกาแฟกันนะคะเพื่อนๆคิดการใหญ่ <laughs> โอ้มีการใส่อะไรมะนาวเหรอคะคุณ
เดี๋ยวดูก่อนนะพอมันเป็นกรดแล้วมันจะแยกไหม ก็ไม่แยก มันก็ไม่แยกไหม
ไม่แยก เอานี้ไงค่อยๆแล้วคุณ เอาอะไรที่คุณดูมันแยกเหรอ
แยก
อ่าเวนน้ำช่อมะพร้าวปลอมคุณซื้อน้ำช่อมะพร้าวปลอม ชิมคราวนี้ชิมว่ามันหวานไหมประเด็น มันไม่แยกเหมือนน้ำส้มเนาะ น้ำส้มมันแยกเนาะ อุ้ย
เห็นเขาทำเขาก็ยังแยกเลยนะ
เอาเหรอ ทำไมมันจะแยกล่ะมันเป็นน้ำมะพร้าวแม่พี่ก้อย อย่างน้ำส้มน้ำส้มมัน
ก็รูปที่ถ่ายให้มันก็ยังแยกเลยอ่ะ
เออใช่จริง เขาใส่น้ำเชื่อมเปล่า
ไม่
น้ำช่อมมะพร้าวปลอมเปล่า หวานไหม
ปะ <laughs> ผม
แต่กุ้งชอบนะเหมือนโอเลี้ยงดิ
แต่มันหอมน้ำ
เออมันหอม กุ้งชอบเหมือนโอเลี้ยง คือถ้าใครเป็นสายกาแฟแบบ dark dark อะค่ะคือขมไม่หวานไม่หวานแต่หอมน้ำช่อมะพร้าว
ไม่ซื้อน้ำช่อปลามากินเลยอ่ะ
มันธรรมดาเกินไปค่ะลุงมันง่ายเกินไปค่ะลุง
อ๋อใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้มีปัญหาคือว่ามันไม่แยกชั้นค่ะ
นะ
เพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วรู้ว่าวิธีการทำแยกชั้นนั่นไง
การการแยกชั้นนี่มันทำให้อร่อยขึ้นเหรอหรือยังไง
มัน
คือคือพี่ไม่ใช่สายสายนั่น
ทำให้น่ากินขึ้นค่ะ
มันทำให้น่ากิน
อ๋อทำให้น่ากินเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับ
มันดูมีศิลปิเอ้ยศิลปี
ศิลปัน
ศิลปะ
อืม ดูเหมือนคนทำนี่มีฝีมือว่าเนี่ยอืม
ถูกค่ะ จริงๆเราก็มีฝีที่มือนะคะแต่ว่าล่ะมันเทแล้วมันหรือว่าเป็นเพราะว่าไอ้น้ำกาแฟเรามันร้อนไหมเกี่ยวไหมพี่ก้อย มันไอ้นี่มันเย็นพอนั่นมันเลยเข้าไปเกี่ยวไหม เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นกาแฟสดมันไม่ร้อนเลยพี่ก้อย
ที่จริงเนี่ยพี่อยากจะบอกเคล็ดลับนะเพราะว่าพี่ไปเรียนมาโดยตรงแต่ว่ามัน เสียเงินมาเยอะนะหลายหมื่นแล้วจะมาบอกพวกเธอนี่มัน เป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เลยดูพวกเราทำไป เรียนรู้
ค่ะ
ลองวันหลัง
ถูกผิด เรียนรู้ถูกผิดมันจะดีมากเลยอย่าไปเสียเงินเหมือนพี่เลย
วันหลังค่อยลอง
เราต้องไปถอยเมกะพอตเริ่มจากอีสามร้อยห้าสิบบาทก่อน <laughs> ตอนนี้เราคิดกันใหญ่แล้วค่ะเราจะถอยเครื่องบดกาแฟ เพื่อที่มาบดกาแฟสดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวอีกทีหนึ่ง พวกเรามันเป็นคนคิดการใหญ่สายอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์
เอาก้อยหยิบขึ้นมากินลองดูที่พี่จะทาน หันมาทางนี้นิดนึงใกล้ๆไฟ โอเค
แต่เขาชอบนะไม่ใส่น้ำเชื่อมเต็งใส่ไหม
ไม่ไม่ได้ใส่
เออ เขาชอบเขาว่ามัน
นะ
อันนี้เชฟก้อย
เชฟก้อยกับเชฟกุ้ง
อ่ะกินใกล้กันใกล้ๆกัน
เดี๋ยวชนแก้วก่อน
โอเค
วันนี้นะคะเครื่องดื่ม
สาขาทั้งวัน
คืนนี้เราไม่นอน ต้องหากิจกรรมทำ
วันนี้ครูเอื้อเรามีกิจกรรมพิเศษก็คือ ทำสูตร กาแฟอะไรนะฮะ
น้ำช่อมะพร้าว
น้ำช่อมะพร้าวกาแฟ
อ่ากาแฟนี่แหละ กาแฟธรรมดาเนี่ย
คนไม่แบ่งชนชั้นแต่ว่าต้องการให้กาแฟมันแบ่งชั้นชน
ใช่ ยังหาวิธีไม่ได้ พลาดไปแล้ว
เพื่อนๆลองดูด้านล่างนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น มี น้องหมาหลับสไลด์
น้องหมารอกิน
หมายังไม่กินเลยนะครับ
หมาไม่แรกเหรอ เดี๋ยวใส่
หลายๆคนชอบไปแคมปิ้งตาม เกาะตามป่านะฮะวันนี้เราแคมปิ้งกับน้องหมาที่บ้าน เพื่อที่จะหาสูตรให้อร่อยแล้วก็ไปแคมปิ้งจริง
ต้องพามัน ต้องพามันไปนี่ไปกางเต็นท์แล้วพามันไปด้วย ได้ถ่ายคลิปหมา
นะกินหมดแล้วเหรอ
ไม่เขามาเทใส่แก้ว
อ๋อ
น้ำแข็งเขานี่ไงเขาก็ได้ใช้หลอดหลูดไง กิน
คือที่กินหมดไวแท้
ยังอ่ะสิเดน เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ขอนแก่นไม่รู้กี่บาทอย่างนี้ นี่แหละแบบนี้แหละคุณ
ในเว็บเขาขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จริงเด็ก เห็นนะอันนี้อยู่ขอนแก่นด้วยคุณ
ห้าร้อยเก้าสิบหรืออะไรนี่แหละ มีเท่าไหร่
โมกาพอร์ต
ราคา
บี โฟร์ มันคือบ่บอกราคาล่ะ
เก้าร้อยเก้าร้อยกว่าบาท มีไหม
มันมันบ่บอกราคาแหม่ นี่แหละแบบนี้แหละคุณ แล้วมันเราไปปิกนิกไปอะไรมันยกไปได้ไงไปเที่ยวอ่ะ
ไม่รู้แหละ มันก็ใช้ไฟฟ้าไง
ไม่ก็อย่างร้านที่กุ้งไปสัมภาษณ์น่ะ เขาใช้มัน